เร็วเร็วไปลงลงนะไปบอลลงนะ
ลงเดียวที่หนึ่ง
สองสี่หกเจ็ดเอาลงช่วย ครบนะ
ผมเหนื่อยแล้ว
ตอนนั่งดูไม่จริงจังนะพอเล่นเองจริงจัง นั่งดูนี่คือเอ้ย สนุกสนุกแต่พอลงไปเล่นเองทำไม
ให้เลือดสูบฉีดนิดนึง
เขาก็เพิ่งมากันหมดป่ะ เพิ่งมากันหมด
ทีนี้ออกไปก่อนทีนี้ ดูลงลงไปดูไทม์ไลน์ดิ
ไม่ได้ไม่ได้อาเหลี่ยมเยอะผมต้องดูอา ไอ้อาข้างเรา
เห็นอะไรเนี่ยเคนมันไม่ยิงเนี่ย
ไม่ถึง ไม่มีแรงเลยพี่ ไม่เล่นบาสเลย
เซ็ตตัวก่อนเซ็ตตัวก่อน จะโยนให้สั่ง
เนี่ย
เกือบเกือบไปแล้ว
สวัสดีครับพี่
สวย แจกหน้าเลย
คิดว่าจะยิงหลายทีแล้วแต่ว่า กลัวไอ้คนมันทำท่อนล่างเจ็บ กลัวมันเสียบเท้าเข้ามาเลยไม่กล้ายิง พอโดดขึ้นไปมันมันวิ่งเข้ามา
ผมไม่กล้าบูดจริงๆเพราะถ้าบูดจริงๆเดี๋ยว
บีสามนะ
ถ้าบูดจริงๆมันจะเจ็บ บูดจริงมันต้องชนไง
อ่า
ผมไม่อยากชนกับใคร
ต้องใช้แผงเช็ดแป้นนะ
เราตัวเล็กเราตัวเล็กด้วยแล้วก็
จริงมันต้องแผง
หาว่าเราเล่นรุนแรง
ยิงก็ได้ยิงก็พอแล้ว
เล่นสนุกขำๆไป
ให้เขาชิดแล้วค่อยเข้าไงทำไมเราไม่ต้องเข้าก่อนเนี่ย
เอา โอ้สันเลยแต่ทีมเดียวกันยังทำอ่ะดูดิ
ยิงดีกว่าเข้าว่าง
เออ
ต้องไปเลยนะ
แล้วมันก็ถือ
จังหวะโยนแล้วแกอย่างนี้พอดีเลย
โอ้โห
ที่จะยิง
เนี่ยทีมเดียวกันยังทำมาคิดเอาดิ
กลัวมันเจ็บขาล่าง
ผมว่าอยากจะยิงนะแต่รู้แล้วยิงลูกแรกไม่ถึง ผมก็เลยแบบเอออย่าเลยอย่าเลย มาเต็มถ้ายิงถึงไม่ได้เปอร์เซ็นต์ลงมาน้อย
เล่นสามเกมติดนะ
หาคนอื่นยิงที่เขามาเล่นบ่อยๆดีกว่า
เมื่อกี้ก็ว่าจะยิงเออมันยังไม่ค่อยว่างอะไร
ไปจริงจังกับการไล่บล็อกพี่พลอยู่ จะบล็อกให้ได้อะ ยิงแม่นใช่ไหม
ป้า
เฮ้ยสัตว์มันแข็งแกร่งอยู่แล้ว สัตว์มันแข็งแกร่งอยู่แล้วแต่ช้ากว่าบอยว่ะ
เอ้ย
ว้าวว้าวว้าว อย่างน้อยบอยก็พาพี่วิ่งนะ ไอ้สันถูกตัวเลย
เฮ้ยออกเองออกเอง
บอยพี่ซันบอกอยากโดดอ่ะช่วยกันหน่อย
อ้าวสวัสดีครับพี่หมา สบายสวัสดีปีใหม่
ครับ เยี่ยม
โอ้ย เฮ้ยอ่ะ
เล่นเองโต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  ยิง ไอ้ยาลืมตัดเอาพี่
สวย เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว
เออ มีลูกหนึ่งผมทำเนี่ยลอยไม่ขึ้น คือโดดกะตั้งค้าง มันไม่ค้างเนี่ยมันกระโดดพุ่งไปข้างหน้า
สวยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ไปได้เล่นก็อย่าง
เออ มันโดดค้างไม่ขึ้น
เรื่องปกติ
กลายเป็นโดดไกลแทนเลย
ไม่เป็นไรได้วอร์มโอเคแล้ว
โอ้ยรองเท้าอารมณ์สวยว่ะ
ร้อยวัน
ไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยส่งให้พ่อดีกว่า ยาก
มันโล่งอย่างนี้นี่เองหน้ามัน
อืม เฮ้ยตอนนี้ยังร่มอยู่เลย
เออ
สี่ครั้งได้แล้ว มาที่แต่เปิดใหม่ๆ ก็ไม่ได้มาเลยเพิ่งจะมาช่วงนี้
หาลูกอยู่ไหนวะ
บอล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  พี่เลยพี่พี่เลย ตายตายตาย
เรียบร้อย ไม่ได้ปล่อยไม่ได้
เรียกลูกบาสหายเฉยลูกตะเก่าเลย เก่าแล้วยังจะหายอีก อ๋ออย่างนี้นี่
จับมันก็แล้ว
นั่งเออสังฆทาน โดน
เฮ้ยสุดยอดพี่ซัน เฮ้ย
ไม่ฟาวอ่ะไม่ฟาวนะ คีนนะ
เฮ้ย
เปิดต่อเปิดต่อ โอ้ยเตะพี่บอยนะนี่ อันดาต้องแบกว่าอันดา
เฮ้ยสวยว่ะอัน
ขึ้นมาไปขึ้นมา
มาสวย
เอียงนะแฟนเอียงหน่อยนะเอียงนะเอียงหน่อย
ไม่แน่ใจพระมหาผมเพิ่งเล่นครั้งแรก แล้วก็ยิงว่าวไปสามที
โอ้โดนสักกิ๊กอีกไม่กี่ดีกว่า
หมายถึงว่า มันเอียงเงี้ยนะ มันไม่มันเชิดเหรอ ฝั่งนี้เชิดกว่านะฝั่งซ้าย
ครับ
ปิด ปิด ตรงนี้แต่มัน
ไปมาดีโทษโทษ
ใช่ไหมใช่ไหมหัวจะโตมันปิดอย่างนี้นะ มันมันมันไม่ถูกกลาง ไม่ถูกกลาง โอ้ตาดีจริงนะมัน ไม่มีใครสังเกตหรอก
ลงทั้งนู้นลงดีทั้งนี้ไม่ลง
เป็นไปได้เพราะว่าเขามีติดอยู่เพราะว่า ใช่นิดหน่อยนิดหน่อยถ้าดูไกลๆนิดหน่อยแต่ใกล้ๆมันเยอะเนาะ ใกล้ๆมันเยอะ
ส่งให้ยังไง โทษกล้องมองเห็นเรื่องนี้
ไปลงกันดิเลย
โอ้ตัดอย่างสวยเลย
เยี่ยมมาเตอร์
เฮ้ยเอาลงโทษ
ให้มาเตอร์ยิง
แปดหก
เริ่มมาแล้ว
เฮ้ยโดนแล้ว
เอามาแนน คนที่ไม่ค่อยเก่งหัวนี้แน่เลย ยิงว่าวกันเยอะ
ไกลหรือเปล่า เทียบกับไกล
แม่ลุง อ๋อ
แกกว่าเราเราปรับแป้นไม่ได้
สวย
ปรับฝีมือเราเอง
หัวต้มเลย
ไปเอาไว้
สวย
ตายเลยทีมที่มีเช็คตัว
เยี่ยม
อาจารย์ไม่แบกเลยอาจารย์ช่วยแบกหน่อย
ใครปิดแล้วเมื่อกี้ใครอยู่ตรงนี้เนี่ย
เมื่อกี้ซ้อมซ้อมกับควย
มาแล้วถึงมาแล้วถึงมาแล้ว
โอ้ยยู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 
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่นะตัวติดพื้นอยู่
ไหววะบอยสอง
เอ้า
ไปไปไป
อดมเข้าเฉย
เรียบร้อยว่ะถึงหนึ่ง
สองเท่า
เยี่ยมคอมพิวเตอร์เฮ้ย สามแต้ม
เร็วเร็วพี่บอยพี่อยู่เร็วเร็วพี่บอย
บอยอยู่แล้วรีบเร็ว
สามเป็นสาม
เฮ้ยเอาไปเอาไปเอาไป
ไม่ต้องรีบเทียร์สองเทียร์สอง
ตัน
เทียร์สอง
สองสิบสองสิบสองสิบสองเล่นเลยบอลเล่นเลย
มาเตอร์ได้นะมาเตอร์เล่นได้นะ
เฮ้ย
ต่อต่อเป็นสามจริงอ่ะสาม
ตันตัวตัวเลยพี่ตันน่ะ
ไหวอานม
สี่สี่สิบสองข้อสองข้อ
โทษพี่โทษ
ตรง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 
ต่อต่อ
ฝาไหมฝาฝาฝาเดี๋ยวเดี๋ยว
สามคะแนนไม่ใช่แล้วโอ้
อยู่เลยอยู่เลยอยู่เลย
อารมณ์เกมตัดอันดาตัดสวยๆเลยเฮ้ยอ่าตัดสวยนะ
ลงว่ะ
พี่อันตัดเลย
วิ่งไปเลยอันดาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ถึงไม่ถึงสวยว่ะบอล
ติดโทษโทษ
สวยสวย
ตัดแรง
เฮ้ย
ตัดเลย
ได้ว่ะ
ร้อยแปดสิบเลยสวย
เฮ้ย
ลงเลยลงเลย
โทษโทษครับผม
สวยสวยสวย